อ่ะ อันนี้ใส่อ๋อใส่ถุงมือด้วย
โอ้ใส่ถุงมือด้วย
ข้างขวามานี่
จะได้กันเจ็บ
มามือ มองข้างหน้านะครับ
ว้าว
ว้าว
ไม่ธรรมดา
นิ้วหายหรือเปล่า
กลางมือเลยกลางมือเออ
นิ้วหายแล้ว
นิ้วหาย
ไปด้านนอกเลยครับ
โอ้
สไลด์เท้า
เยี่ยมมาก
ใส่ชุดใส่ชุด
ก้าวขึ้นเลยครับ มา ถึงเป็น
โปรแกรมนะครับ จับเชือกสูงนะครับ ดึงตัวขึ้นยืนเลย
กอน จับมังกร
ว้าว ว้าว
ขี้เกียจก็ไป
ยืนขึ้นเลยครับ
โอ้โห มาครับ น้องถือไว้ครับเดินตามพี่มา เดินตามพี่มา เดินขึ้นไปครับ
ไม่น่าถึง
ไต่ตามพี่เขาไปเลยครับ
ไม่น่าถึง
เดินไปเลยครับเดินไปเลย ค่อยๆเดิน
โอ้ดูพี่เขาสิ บินไปเลย
ค่อยเดิน
มองไม่ถึง
ก้าวขึ้นครับ ก้าวขึ้นไปทางโน้นทางโน้นซ้ายมือข้างครับ
เหยียบสีเหลืองเลยครับเหยียบสีเหลือง
ตาม
เหยียบสีเหลืองไปเลย
ย้ายมือ เดินขึ้นเลย ตามไปเลยครับ ตามไปเลย ขึ้น เดินตามพี่เขาไปเลย นะครับย้ายมือ ก้าวขึ้นตามไปเลยครับ ขึ้นเลย ตามไปเลยครับ ตามพี่เขาไปเลย ก้าวขึ้นครับ ให้น้องจับหน่อย
อืม
จับเชือกสองข้าง
ต่ำกว่าเราด้วยซ้ำไป
ก้าวขึ้นเลย
อย่ามาพูด
พร้อม
อ๋อ
แล้วนะครับไป
อย่ามาพูดอย่ามาพูด
โอ้
เดินเหมือนเดิมเลย ตามน้องน้องมา ตามไป เพราะว่าน้องเดิน เดินไปเลยครับ ก้าวไปเลย ย้ายมือย้ายมือย้ายมือ ก้าวครับ ย้ายมือไปเลย ย้ายมือไปก่อนแล้วก้าวครับ เดี๋ยวนี้หมดไปเลยครับ ไม่ต้อง พี่ขอ ช่วยพี่หน่อย ดึงตัวขึ้นได้ไหมดึงตัวไม่เป็น จับนี้ ดึงตัวขึ้น ปล่อยมือปล่อยมือก่อนปล่อยมืออย่าเพิ่งจับอะไร ห้อยก่อนนะครับ มือขวา ห้ามจับสายเคเบิลนะครับจับแค่นี้พอพี่เขารับ
ยกเท้าขึ้นนะครับ จับครับจับตรงนี้ ยกสามเส้นเลยนั่งลงเลยครับ พร้อมไหม ไป
Hello kid.
เดินเหมือนพี่เนี่ย
You like a squirrel.
ตามพี่มาเลย มา เดินเหมือนเดิมเดินอย่างนี้ ก้มลงเดิน ตามพี่มาเลย ตามพี่ เดินช้าๆช้าๆเดี๋ยวเหนื่อยนะไม่ต้องรีบ ก้าว ดูทางด้วยนะครับ เดินขึ้นมาเลย ตามพี่ พี่พาไปเล่นซิปไลน์
นู่นน่ะไปทางนู่น
ตามพี่มาเลย
ไหน
สุดยอด
ห้ามจับสายเคเบิลนะครับจับแค่นี้พอมือรวบให้หมดเลย พร้อมยัง ค่อยเดิน ก้าวก้าวครับก้าวเหยียบเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวหัก กลัวแตกอย่างเดียว ก้าว ย้ายมือด้วยย้ายมือด้วย ก้าวขึ้นเลย เดินลงมาก่อน ลองขึ้นเลย ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องเก่งเลย
ครั้งแรกฉันถูก
ไม่ใช่หรอหลอกพี่อยู่แล้ว
ต้นที่ว่า ต้น
ไปเท้าขึ้นสูงครับเดินทีปอกเลย
โอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ก้าวสลับเท้าสลับเท้าอย่างนี้ ซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายเลย ซ้ายขวาซ้ายขวา เอ๊ะ กินขาไหม โอเคค่อยๆเดินไป เดี๋ยวเราพี่ก่อนนะพี่ยาย เดินเลย ค่อยเดิน นั่น ค่อยเดิน ช่องหิน มือเชือกจับมือ ค่อยเดิน ได้ไหม ย้ายเท้าไปเห็นช่องหินไหมช่องหิน เดินขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวจะ zipline ขึ้นยาวไปทางนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพี่ก่อนเดี๋ยว พร้อมไหม พร้อมไป
อย่ากลัวดิลูก
ไม่ค่อยไป
ยกเท้าขึ้นสูงนะครับเตรียมคีย์เบาะเลย
จะนั่ง
อ๋อต้าจะนั่งเหรอลูก โห
อันนี้เรานั่งไปนะครับ
ว้าว
น้องก้าวเท้าเข้าไปนั่งเลย จับเชือกสองข้างนั่งลงเลยครับ โอเค พร้อมยัง พร้อมไป
ยกเท้าขึ้นสูงนะครับยกเท้าขึ้นครับ
เดินลงมาเลยครับ นี่ขาขึ้นเลยครับ ขอหมวกด้วยครับ
<laughs> อยู่จะเอาหมวกพี่เขากลับบ้านแล้วเหรอ
เอ๊ะกดดันข้าง อันนี้ทีมหาขยะนะครับ
โอ้ยหัว
We have toilet over there. Ah, just a little teeny tiny.
ไม่อยู่ไม่กลัวเลยสักนิดนึงเลยเหรอ
Next time you try.
<laughs>
Mom.
หมอมีกลัวความสูงลูกหมอมีไม่ไหว
That's what I tell พี่เขา
<laughs> You tell พี่เขาว่าไง
มามากลัวความสูง
อ๋อ มามาเลยไม่เล่นใช่ไหม
อือฮึ